ก็กราบสวัสดีนะครับ พี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับ ก็มื้อนี้ก็พบกับบ่าวโต้งคือเก่านะครับ มื้อนี้พามาออกหมายครับพี่น้องหลังจากที่ว่างๆงานนะครับ รองานอยู่นะครับก็เลยมีเวลาว่างนะครับ เดี๋ยวมาถ่ายทำคลิปนะครับยิงปลานะครับ หลังจากที่ห่างหายไปโดนนะครับ ก็มากับไอ้ปืนบอกเก่าแล้วครับ รางหนึ่งเมตรนะครับ สักหกสิบนะครับกินปลายสี่สิบนะครับ มาลุ้นนำกันนะครับว่าสิมานหรือบ่นะครับบ่ได้ยิงโดนแล้วล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มีเวลานะครับก็เลยมาลงคลิปนะครับให้เบิ่งกับหมายนี่ครับ ตามคลองธรรมชาตินะครับว่าสิมีโตบ่นะครับ มาลุ้นเบิ่งนำกันนะครับ ไปลุ้นนำกันครับผมปลาคอนะครับพี่น้องปลาช่อนครับนี่ครับหันหน้าใส่ด้วยครับบ่น้อฮะปลาคอน้อยบ่ถือกเสยวะบ่ถือกปลาคอบ่ถือกหันหน้าใส่อีกล่ะอู้นั่นล่ะมันสิค่อยขึ้นนำจอกโอ้บ่ถือกครับพี่น้องฮะปลาคอปลาคอบ่ใหญ่ดอกหมดก็กัดมันปลากระสูบใหญ่นะครับ ขี่รถมานะครับบ่ได้ถ่ายนะครับย้ายหมายนะครับ ออกจากไอ้ เก่านะครับนั่งนั่งไปเป็นชั่วโมงนะครับบ่ขึ้น ขี่รถมานำทาง มาเห็นปลากระสูบมันขึ้นอยู่นี่พี่น้อง เลยจอดรถยิงนะครับ หมานๆครับผม ไปลุ้นกันต่อครับผม บ่มีหม้องขึ้นนะครับพี่น้อง ต้นไม้ต้นนั้นนะครับก็น้ำมันแห้งนะครับน้ำบกเบิดแล้ว ก็เลยว่าสินั่งจอบเบิ่งนะครับนั่งอยู่เทิงรถมอไซค์ จอบเบิ่งหม้องเรายิงปลาสูตรว่าหั้นนะครับพอดีผมไปเบิ่งต้นไม้กลับมานะครับ มาเห็นปลาข่อตัวหนึ่งมันลอยอยู่นี่นะครับ อยู่ใต้ต้นไม้ร่มนี่นะครับ แต่ว่ามันเห็นผมก่อนนะครับบ่ได้ยิงนะครับ เลยว่าสินั่งจอบเบิ่งอยู่นี่ นะครับ ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้องว่าสิมีโตบ่นะครับ ว่าหั้นนะครับ เห็นปลาข่อนะครับ คู่หนึ่งนะครับ มันลอยอยู่ซื่อนี่นะครับ ปลามันเข้าคู่นะครับ มาเป็นคู่ ว่าสิยิงนะครับมัน มันเห็นผมก่อนเนาะ มันก็เลยมุดลงไปมันไปทางพี้นะครับ บ่รู้ว่ามันสิกลับมาอีกบ่น้อ ถ้ามีหม้องขึ้นหม้องบังลี้ดีดีก็น่าสิได้ยิงอยู่ครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่เทิงมอไซค์นะครับ อยู่แจ้งแจ้งเป็นแปน นะครับแดดก็ร้อนนะครับพี่น้อง สินั่งเบิ่งอีกจักคราวนะครับ เผื่อมันกลับมานะครับ เพราะว่าขึ้นไปพู้นมันก็น้ำมันก็บ่มีนะครับมันบกนะครับ ผมคิดว่ามันต้องล่องกลับลงมาแท้ ไปลุ้นกันต่อครับผม ปลาข่อตัวหนึ่งนะครับ พู้นฟากแล้ว ปลาข่อน้อย ลองซัดเบิ่งนะครับ ถืกบ่ มิดจีหลี บ่ถืก ตัวบ่ใหญ่นะครับส่ำแฮนด์รถนี่ ส่ำแฮนด์มอไซค์นะครับ ลองซัดเบิ่งสิย้ายหมายนะครับ บ่ไหวอยู่หม้องนี้ร้อนแดด คันมีร่มดีดีก็เป็นตาได้ยิงอยู่ครับปลา แต่ว่าหม้องปลาคูนั่นนะครับ แต่ว่ามันอยู่โล่งโพด ว่าสิย้ายไปพุ่นนะครับ ไม้นี่นี่ปลากระสูบ ใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ แต่มันเป็นต้นไม้มีหม้องพื้นที่ดีมันก็เป็นตานั่ง ปลามี ไปครับไปลุ้นหมายต่อไปนะครับ